โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าเยี่ยม ขอขอบพระคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร ที่ได้สนับสนุนรถพยาบาลเยี่ยมบ้านคุณภาพสูง เพื่อเพิ่มศักยภาพในการดูแลสุขภาพประชาชนในพื้นที่ เราจะใช้รถคันนี้ออกเยี่ยมบ้าน ดูแลผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง และผู้ป่วยโรคเรื้อรัง ให้ได้รับความดูแลที่อบอุ่น ปลอดภัย และทั่วถึงมากยิ่งขึ้น ภายในรถติดตั้งอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ทันสมัย พร้อมเจ้าหน้าที่ที่ผ่านการฝึกอบรม มีความรู้ ความสามารถ และหัวใจแห่งการบริการ เพื่อให้ทุกการออกเยี่ยมบ้าน เป็นการดูแลด้วยมาตรฐานเดียวกับโรงพยาบาล โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าเยี่ยม ภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนงานสุขภาพของอำเภอสากเหล็ก เพื่อให้ทุกครอบครัวได้รับบริการทางการแพทย์ที่เท่าเทียมและเข้าถึง เพราะสุขภาพของคนสากเหล็กคือความสุขของพวกเราทุกคน พร้อมก้าวไปด้วยกันเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของคนพิจิตร